ไหวแน่นะมึง
ไม่มานั่งข้างกูเลย
กลัวอะไร ก็บอกคนอื่นเขาดิว่ากูมาคุยกับมึงเรื่องศาลา ทำไม กลัวคนคิดว่ากูมาจีบมึงเหรอ เฮ้ยแรงดีงี้หายแล้วเนี่ย
อุ้ยไม่เอาไม่เล่น โถ่ไอสัตว์
ทันแน่ อุ้ยถ่าย love scene เมื่อกี้ไม่ทันเลยอ่ะขออีกรอบได้ปะ
มึงกลับไปฝั่งนี้ละ เฮ้ย
เห็นพัดบอกว่าปานเจ็บไหล่เหรอ
อ๋ออืมแต่ดีขึ้นแล้วอะ
เขายังชั่ว สู้ๆนะถ้าชนะเรามีรางวัลให้ สู้ๆไปแล้ว
อืม
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปกัน
กอดกูขนาดเนี้ยเอากูเป็นแฟนเลยปะล่ะ
เฮ้ย มาเร็ว
เดี๋ยว ต่อไปกูปิดไอ้ปานเองมึงไปบอกคนอื่นเดี๋ยวกูจัดการคนเอง
อ่ะโอเค
เฮ้ยปาน เจ็บตรงไหนวะ ไหลอะ ไหวปะ มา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  ไปเว้ย เฮ้ยมึงทำอะไรของมึงวะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรเมื่อกี้มีจังหวะทำไมไม่แท็กวะ
แต่กูบอกแล้วใช่ไหมว่าเดี๋ยวกูจัดการมันเองอะ
มึงเป็นเหี้ยอะไรพัด ฮะ
เฮ้ยมึง
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมเธอไม่ใจสั่น